อยู่กับช่อง Poppy นะครับ วันนี้ผมก็จะมา PvP กับน้องผมใน Blox Fruits กันนะครับ มา เอ้ยไอ้น้อง เลย เอาเลยเอาเลย มามาอะไรนี่ร้านนี่ร้านนี่ โอเค เริ่มแล้วนะสาม สองหนึ่งไป แล้วแล้วแล้ว ขี่ตำรวจ เอ้ยมีคนแจมเหรอ เอ้ยมีคนแจมมีคนแจม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไม่ไม่รู้เรื่อง combo ผมไม่เก่ง combo เท่าไหร่ ไม่รู้เรื่อง combo เลย มามาจากที่จะไม่ได้ PvP กับน้องไอ้ไหน ลูกไฟอะไรกัน เออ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  อู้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 แรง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  ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้อง โอ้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  โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อ่ะ ไม่น้องรับรับแอร์ไลน์รับแอร์ไลน์ เออสวยร่วมมือร่วมใจกัน โอ้โอ้โอ้ น้อยจัด ผมเล่นไม่เก่ง โอ้ย โอ้ยใจเย็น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 โอ้ไปแล้ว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  ไม่ตามไปไหม อ๋อลืมไปขี่ช้า ผมเล่นในมือถือนะครับ ก็เลยสู้ยากหน่อย นี่สาดสาด ไม่โดนเลย เอาหนีแล้วเอาหนีแล้ว โอ้ไปไหนครับเนี่ย เอาตามมันดิตามมันรออะไรอ่ะ สวย ดี งั้นแหละไอ้น้อง ไม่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  จะเอา มันถูกวับมา โอ้ค้างค้างค้างอันนี้ค้างของจริง ใจเย็นไอ้หนู อุ้ย อุ้ย เออเออ ใจเย็น อ๋อน้องน้องน้อง เออดีมากน้อง สวย เย่ ตามมึงแล้วสินะ มาอีกเหรอ ให้ยับอัดให้ยับอัดให้ยับ ผมพีพีมันจัด ไปละ ต้องหนีจริงๆอ่ะ ไม่หนีไม่รอดไม่หนีไม่รอด จะเล่นกลาง จะเล่นกลางทะเลเลยเหรอ สวยน้องสวย สาดยับเยียสาดสาดมันจัด ไม่เป็นไร ตอนนี้ไปแล้ว เออนั่นละสิว่าไหร่เราจะได้สู้กัน คำถามนี่คือเป็นไปได้น้อยมากที่จะสู้กัน ตอนนี้อยู่ได้สู้กับมัน มันสี่ตัวนะเว้ย มันเข้าอีกแล้ว ไม่ตายหรอก จะเอาเข้าหัว เพื่อโอเคยอมตายแค่ ต่อเลยต่อเลย หยอกหยอกหยอก อัดอัดอัดโอเคดีดีดีไปไปไปพีพีกันไอ้น้องมาไอ้น้อง โอ้
คืออะไร
ยังมาใช่น้องอ้าวหายแล้วไปช่วย อุ้ยมันเล่นอย่างนี้นี่หว่า เอาหลุด เอาน้องหลุด เพื่อนิดเดียว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ bye bye ขอจบเพียงแค่นี้ครับ bye bye